สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็หลังจากซื้อปลาบึกเสร็จก็มาเจอไก่บ้านนะคะนี่ค่ะแม่ค้าใจดีด้วย มีเป็ดด้วยมีเป็ดด้วยนี่ค่ะเป็ดเป็ดเป็ดไก่นะไก่มีตั้งแต่ตัวแปดสิบแล้วก็ร้อยกว่านะคะขายถูกนะคะขายถูกกว่าที่เต่างอยนะคะเพื่อนๆดูดิอันนี้โลกว่าร้อยหกสิบนะคะนี่ค่ะ นี่สองตัวร้อยห้าสิบก็มีตัวเล็กหน่อยนะคะเพื่อนๆก็ให้ดูนะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน ก็ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ วันนี้มาเที่ยววันแรกก็จะตื่นเต้นนิดนึงก็ของเยอะค่ะ ของเยอะซื้ออุ๊ยอันนี้กะเพราแดง
จ้ามัดละสิบบาท
อุ้ยกะเพราแดงก็มีเพื่อนๆน่าไปผัดเนาะ
ผัดค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆเอามัดหนึ่งเลยค่ะนี่โอ้ยแดงกะเพราแดงน่าอร่อยเอากะเพราแดงด้วยค่ะเดี๋ยวโอ้ยผัดกะเพราไก่บ้านกินดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ
เออไปผัดใส่ไก่เลยค่ะ
เนาะผัดใส่ไก่เลยแม่ค้าใจดีนะคะนี่ค่ะมาร้านนี้นะคะแม่ค้าอวบๆนั่งสวยๆเป็นนางกวักอยู่นะคะ
<laughs> ตลาดใบพัดค่ะ
เอ๊ะตลาดไบพาสสกลนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็ขอแม่ค้าถ่ายดูนะคะ ร้านหัวมุมนี่ค่ะ เข้ามาตลาดบายพาสนะเนี่ยเข้ามาล็อกที่หนึ่งล็อกที่สองนะหัวมุมนี่ค่ะแม่ค้านั่งสวยๆเด่นเนี่ย
<laughs>
ไม่มีชื่อป้ายร้านนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเห็นแม่ค้าขายอยู่นะคะใจดีด้วยค่ะ
<laughs>
นี่จ่ายตังค์ก่อนค่ะ
ค่ะ
ก็อยากก็ถ่ายไปด้วยจ่ายตังค์มาด้วย
เป็นร้อยหกสิบเนาะค่ะเนาะ
ค่ะสองตัวแล้วก็ได้กะเพราหนึ่งกรัมนะคะแม่ค้าลดให้นะคะได้สองตัวนี่ค่ะได้ไก่สองตัว ตัวหนึ่งผัดกะเพราตัวหนึ่งเอาไว้ต้มยำแกงป่าอะไรก็ได้ค่ะแล้วก็มีปลาด้วยเนี่ยปลาบึกด้วยเต็มตู้เย็นแน่เลยค่ะ
ร้อย
มาครั้งแรกแล้วก็มีมีอะไรเนี่ยเห็ดเผาะด้วยนะคะ
ตังทอน
เห็ดเผาะตังทอนค่ะ
เห็ดเยอะนะคะละโงกก็มี
เห็ดเยอะช่วงนี้เนาะเห็ดถูกด้วยเห็ดแล้วงอกกินบ่อยแถวนั้นอยู่เต่างอยไงเออแต่แต่เห็ดเผาะไม่ค่อยมีค่ะใช่
จ้า อ๋อเตางอยเยอะเนาะ
นี่ค่ะเพื่อนเก็บตังค์ก่อนเนาะเดี๋ยวลืมหมดจะเมาส์มอยซอยเก้า
จ้า <laughs>
ขี้โม้ไงนี่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้ารวมใส่ถุงให้เลยนะคะเดี๋ยวอยากถือเอาจะได้หิ้วทีเดียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงใหญ่ให้
ขอบคุณมากค่ะแม่ค้าใจดีใส่ถุงใหญ่ให้เพราะว่ามัวแต่อยากเดี๋ยวถ่ายคลิปขี้โม้นะคะเพื่อนๆ
มัวแต่โม้นะคะ
ค่ะนี่ค่ะนี่เห็นไหมเนี่ยมีปลาบึกด้วยมีขนมด้วยนี่ขนมฝักบัวจิ๋วนะคะนี่ยายขายให้เนี่ยอร่อยอร่อยนะเคยกินที่อื่น
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะสุดของท่านบอกเอออร่อย
เหรอใช่ใช่เคยกินที่อื่นอร่อยยายนี่ก็อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อืมเนี่ยเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวได้กลับไปซื้ออีกนะคะเพื่อนๆว่าจะเดินกินก่อนนะคะแม่ค้ายังบอกว่าอร่อยเลยเพราะคุณยายขาย คุณยายคือโบราณเนาะ
อืม คุณยายโบราณอร่อยค่ะเจ้านั้น
ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จบที่ร้านไก่แล้วก็เป็ดตัวเท่าไหร่จ้าเป็ดเผื่อมีใครสนใจ
เป็ดละสามร้อยค่ะ
เป็ดสามร้อยนะคะเพื่อนๆตัวใหญ่ตัว
ยายดอนยายดอนขายมักสตอแน่แน่
ตัวอ้วนเท่าหยาเพชรเลยนะเป็ดนี่สามร้อยบาทนะคะโอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะแม่ค้ารวมถุงให้เลยค่ะ
จ้าค่ะขอบคุณค่ะ